แฟนบอลคือสิ่งสำคัญนะครับของนักกีฬา ซึ่งหากไม่มีแฟนบอลก็เชื่อว่าบรรยากาศในสนามก็คงจะกร่อยน่าดูนะครับ เอาจริงๆ ประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับกับการถูกลงโทษจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับในการห้ามไม่ให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนาม หกเจ็ด ปี แปด ปีที่ผ่านมานะครับระบุเอาไว้ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยเสียค่าปรับให้กับ เอ เอฟ ซี เนี่ยเบ็ดเสร็จนะครับเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ ห้า ล้านเกือบ หก ล้านบาทด้วยกัน ต่อให้เรามีเงินเป็นพันล้าน ก็ไม่ควรที่จะต้องมาเสียอะไรกับเรื่องที่ไม่ควรที่จะเสีย โดยเฉพาะการทำผิดกฎที่ทาง เอ เอฟ ซี เขากำหนดเอาไว้นะครับ มาร่วมส่งเสียงเชียร์ช้างศึกให้กระหึ่มราชมังคลาในแบบเชียร์ไทยให้ถูกกติกา สวัสดีครับ ช้างศึก X Main Stand อยู่กับผมธรรมวัฒน์เอกฉัตรนะครับ ก็นับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฟุตบอลไทยถือว่ากลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทีมชาติไทยของเราทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับ แม้ว่าจะตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ว่าฟอร์มการเล่นถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ นั่นก็เลยทำให้กระแสของวงการฟุตบอลไทยเนี่ยกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเรากลับมารวมตัวกันทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรอบที่สองนะครับ นัดที่สาม แล้วก็นัดที่สี่ เจอกับโสมขาวเกาหลีใต้ ซึ่งเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเราลงเล่นที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมบ้านของเกาหลีใต้มาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยววันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ เราจะกลับมาเล่นในบ้านนะครับ ที่ราชมังคลากีฬาสถานเจอกับเกาหลีใต้บ้าง ในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับก็ตามข่าวนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าบัตรเนี่ยได้ถูกจำหน่ายหมดลงตั้งแต่วันแรกๆเลย นั่นหมายความว่าในวันแข่งขันวันอังคารนี้นะครับ จะมีแฟนบอลชาวไทยเข้าชมเกมเต็มความจุของสนามราชมังคลาแน่นอนนะครับ นี่คือการกลับมาเล่นที่ราชมังคลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบ สี่ เดือน ครั้งสุดท้ายถ้าใครจำกันได้ก็คือเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เองนะครับ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรายการนี้แหละครับ เจอกับทีมชาติจีนในวันนั้นเราแพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ วันนั้นเนี่ยแฟนบอลเข้าไปชมเกมในสนามตามที่โฆษกเขาประกาศในวันนั้นก็คือ สามหมื่นห้าพัน กับอีก เก้า คนนะฮะ แม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นดังใจนะครับ แต่ว่าการที่มีแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามหลัก สามหมื่นห้าพัน เนี่ย ก็ส่งผลให้นักกีฬาหรือว่านักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีกำลังใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ แฟนบอลคือสิ่งสำคัญนะครับของนักกีฬา ซึ่งหากไม่มีแฟนบอลก็เชื่อว่าบรรยากาศในสนามก็คงจะกร่อยน่าดูนะครับ เอาจริงๆ ประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับกับการถูกลงโทษจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับในการห้ามไม่ให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนาม เพราะว่าข้อมูลแล้วก็ ข่าวที่มีการรายงานเมื่อช่วง หกเจ็ด ปี แปด ปีที่ผ่านมานะครับ ระบุเอาไว้ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยเสียค่าปรับให้กับ เอ เอฟ ซี เนี่ยเบ็ดเสร็จนะครับเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ ห้า ล้านเกือบ หก ล้านบาทด้วยกันนะครับจากความผิดเรื่องเดียวแต่ว่าหลายครั้งนะครับนั่นก็คือการจุดพลุแฟร์ในสนาม ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นชาติที่ถูกทาง เอ เอฟ ซี ปรับเงินจากเหตุการณ์นี้มากที่สุดในเอเชียเลยนะครับก็ ห้า ล้านกว่าบาทที่สมาคมโดน เอ เอฟ ซี ปรับเงินในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครจำเหตุการณ์กันได้เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังอีกทีหนึ่งก็อย่างเช่นฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นะครับ ตอนนั้นเราโดนปรับไปประมาณสักล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายอ่าตอนนั้นเราเป็นเจ้าภาพเตะกันที่ บี จี วันนั้นเราโดนไป สอง ล้านกว่าบาท แล้วก็น่าจะล่าสุดเลย หรือว่าเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดเลยก็คือ ฟุตบอลชายหาดที่พัทยานะครับเป็น เอ เอฟ ซี Beach Soccer Asian Cup สองพันยี่สิบสาม เราเป็นเจ้าภาพ ตอนนั้นเนี่ยโดนไปประมาณเกือบเกือบสองล้านห้าแสนบาทด้วยกันนะครับ ก็นี่ยังไม่รวมกับที่ เอ เอฟ เอฟ อีกหนึ่งองค์กรที่ปรับก็เกือบล้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วก็เป็นตัวเลขสักประมาณเกือบหกล้านบาทเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆนะครับ และก็ไม่ใช่เงินที่สมาคมเนี่ยควรจะมาต้องเสียอะไรกับเรื่องแบบนี้เลย ถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎนะครับเงินจำนวนนี้จริงๆเอาไปทำอย่างอื่นหรือว่าพัฒนาวงการฟุตบอลไทยได้อีกหลายอย่างมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทีมชาติไทยในแง่มุมต่างๆนะครับ รวมไปถึงการพัฒนาสโมสรทั้งไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง ไทยลีกสามนะครับ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ต่อเนื่องนะครับ ข้อห้ามหลักๆของสมาคมที่เขากำหนดเอาไว้จริงๆก็เป็นระเบียบที่ล้อกับทาง เอ เอฟ ซี คือ เอ เอฟ ซี เขาก็มีกฎระเบียบตรงนี้มาสมาคมก็ปฏิบัติตามแค่นั้นเองนะครับ ขอความร่วมมือแฟนบอลเนี่ยไม่กี่ข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้ามสูบบุหรี่ในสนาม ห้ามขวดแก้วขวดน้ำพลาสติก ห้ามเอาเข้าสนามเลยนะครับ ห้ามสัตว์เลี้ยง ห้ามเป่านกหวีดในสนาม แล้วก็ที่สำคัญก็คือการห้ามนำเข้าหรือว่าจุดพลุแฟร์ประทัดไฟเย็นในสนามนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อห้ามนี้นะครับ เอาจริงๆก็ถ้าแปลเป็นแปลเป็นไทยเลยนะก็คือการห้ามหรือว่าทำไม่ได้นะครับ ถ้าคุณทำก็จะถูกลงโทษนะครับ เอ เอฟ ซี ระบุเอาไว้นะฮะในข้อบังคับซึ่งทุกชาติก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ เหตุผลที่เขาให้นะครับว่าทำไมถึงห้ามจุดพลุในสนามนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยล้วนๆเลยนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่ เอ เอฟ ซี นะครับที่มีระเบียบข้อห้ามตรงนี้นะครับ ฟีฟ่ารวมไปถึง ยูฟ่าเองเขาก็ห้ามด้วยเหมือนกันนะครับ ต่างประเทศโอเคเราอาจจะเคยเห็นว่าเขามีการจุดพลุแฟร์ในสนาม แต่รู้หรือไม่ครับว่าพวกเขาก็ถูกลงโทษด้วยการปรับเงินเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นประเด็นมันอยู่ที่ว่าเป็นระเบียบหรือว่ากฎข้อห้ามได้ห้ามเอาไว้ เพราะฉะนั้นต่อให้การจุดพลุเนี่ยมันจะดูสวยงามหรือว่าสร้างความฮึกเหิมมากแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่นั่นคือความผิดที่มีบทลงโทษ และก็คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือสมาคมนั่นเองนะครับ โทษปรับเงินไม่ใช่บทลงโทษแรกนะครับ บทลงโทษแรกก็คือการตักเตือน แต่การที่ปัจจุบันสมาคมเราโดนปรับเงินนั่นหมายความว่าเราผ่านพ้นการถูกตักเตือนมาแล้ว นั่นหมายความว่า เอ เอฟ ซี เขามีระเบียบหรือว่าการลงโทษที่เป็นระดับหรือเป็นเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มจากการตักเตือนนะครับ มาถึงการปรับเงิน ซึ่งปัจจุบันเราโดนปรับเงินอยู่ ความผิดมาตรการต่อไปนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการห้ามแฟนบอลเข้าชมเกมในสนาม หรือห้ามไม่ให้ลงเตะที่ราชมังคลากีฬาสถาน หรือต้องไปเล่นที่สนามเป็นกลาง อันนี้ก็แล้วแต่คณะกรรมการและจริยธรรมของทาง เอ เอฟ ซี จะเป็นผู้พิจารณานะครับ ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าบทลงโทษมาตรการต่อไปที่เราจะโดนนั้นคืออะไร ที่ว่ามาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นข้อมูลจริงที่ได้รับแจ้งจากผู้ที่เขาดูแลหรือว่าเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยลงเล่นโดยมีแฟนบอลเชียร์หรือว่าส่งเสียงเชียร์ทุกครั้งที่ลงสนามนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของการจุดพลุแฟร์เท่านั้นนะครับ ข้อห้ามอื่นๆก็ไม่ควรที่จะฝ่าฝืนด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่อะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงขว้างปาสิ่งของลงสนามวิ่งลงสนาม ซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าห้ามก็หมายถึงทำไม่ได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเชื่อนะครับว่าบทลงโทษที่ห้ามแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยของเรานะครับ เพราะว่า เอ เอฟ ซี ก็คงจะมีมาตรการในเรื่องของการปรับเงินไปเรื่อยๆ จนกว่าสมาคมเนี่ยจะหาทางป้องกันได้นะครับ แล้วก็ตราบใดที่ยังไม่มีความเสียหายแบบรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยบทลงโทษก็ไม่น่าแรงไปกว่านี้ แต่อย่างที่บอกครับว่าเราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้นะครับ กับบทลงโทษที่ทาง เอ เอฟ ซี จะลงโทษเรามา หรือต่อให้โดนปรับเงินไปเรื่อยๆเนี่ยต่อให้เรามีเงินเป็นพันล้าน ก็ไม่ควรที่จะต้องมาเสียอะไรกับเรื่องที่ไม่ควรที่จะเสีย โดยเฉพาะการทำผิดกฎที่ทาง เอ เอฟ ซี เขากำหนดเอาไว้นะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมสนับสนุนบอลไทยเชียร์ด้วยใจและเชียร์ไทยให้ถูกกติกา เพื่อมาร่วมแสดงออกว่าเราเนี่ยรักฟุตบอลไทยและร่วมเชียร์ให้ถูกกติกานะครับเพื่อให้ฟุตบอลไทยเดินหน้าอย่างแข็งแกร่งทั้งระบบครับก็ไม่มีใครอยากเป็นผู้ร้ายไม่มีใครไม่รักฟุตบอลไทยนะครับทุกคนรักฟุตบอลไทยเรารักฟุตบอลไทยไม่แตกต่างกันครับแต่ว่าอาจจะมีวิธีการแสดงออกการเชียร์ที่แตกต่างกันออกไปแต่วิธีการนั้นก็ต้องถูกกติกาสากลด้วยนะครับเรามาช่วยกันได้ครับเพราะนี่คือบ้านของเราราชมังคลากีฬาสถานครับ ก็ขอเชิญชวนแฟนฟุตบอลนะครับร่วมกันติด แฮชแท็ก เชียร์ไทยให้ถูกกติกานะครับเพราะการเชียร์ฟุตบอลนอกจากนักฟุตบอลทำหน้าที่ในสนามแล้วแฟนฟุตบอลไทยก็คือส่วนหนึ่งครับในการร่วมพัฒนาวงการฟุตบอลไทยนะครับที่จะทำให้ภาพลักษณ์การชมฟุตบอลออกไปสู่สายตาชาวโลกกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่แฟนบอลชาวไทยช่วยยกระดับสิ่งเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกฎระเบียบข้อห้ามต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันแข่งขันวันอังคารนี้นะครับก็คือการห้ามนำเข้าหรือจุดพลุแฟร์ในสนามห้ามนำอาวุธเข้าสนาม ห้ามสูบบุหรี่ในสนามนะครับ ห้ามนำขวดน้ำขวดพลาสติก ขวดแก้วเข้าสนาม ห้ามนกหวีด ห้ามแตร รวมถึงเลเซอร์ และที่สำคัญนะครับ ห้ามปกปิดใบหน้าครับก็วันอังคาร ยี่สิบหก นี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีใต้ในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทย แล้วก็เชียร์ไทยให้ถูกกติกาครับ